ว่าเอ้ยฟ้าห้องตานถึงว่าน้องแต่งงานยังคิดฮอดอยู่คือเก่า และแม้ว่าเป็นของเขาน้องบ่ลืมสื่ออายยังจำไว้ อยู่บ่ลืมโอ้ยนอ โอ้ยนอ แล้วพอได้ยินคำเว้าว่าแฟนเฮาแต่ข้าวก่อนคิดเห็นหน้าอ่อนตอนน้ำเจ้าอยู่บ่ลืมน้องก็ยังปลาปลื้มคิดเห็นพี่อยู่คือกันแต่สวรรค์แปลงทางให้ห่างกันน้ออายเสียดายน้องของคอยบ่ได้ห่วมเลยบ่ได้อยู่รวมบุญสวมน้องบ่มีจนได้ยืนดีลี่คิดเห็นพี่ทางสงสารทรมานใจเด้ บัดหากเพพังมางใจนางโกนปันสางบัดสาวนางไปมีไม่เลยทำใจบ่ได้ก็เลยให้หวนหน สายเอ้ยสายน้องบ่อยากคิดคนรู้ตนพี่ผู้ดีเกินขอสรรเสริญเยินย่อไว้ท่อเขาเล่าฝ่าสิจดจำไปเมื่อหนาเป็นขวัญตาขวัญใจอุ่นขอเธอทุนพี่ไว้เป็นไทยแก่นคำบุญแล้วบ่ยกคำในซ้ำทงในตรงใจ เลยมีแนวเป็นไปเหตุอย่างใดนออายกำเมาหลายนอพี่คนดีเอ้ยเลยแปรเปลี่ยนพญาแถนพื้นเขียนแต่งให้เฮาห่างเว้นเป็นแท้แก่มากันสายแน่นบ่เกี่ยวฝันก็เลยปั่นในหัวใจ ไปทางไผ่ทางมันได้แต่ฝันนอนโอ ขอให้สายคนโกรักษาตัวเด้อพี่อ้ายนี่เป็นคนดียังมีสาวมาเกี่ยวซองจะมาจ้องเป็นผู้ชายน้องมันคนสัวลายอยากอายพี่นอคือกันมาตัดสายสัมพันธ์แบ่งปันไปคนกำการกระทำของน้องสมควรมองว่าใจหมอใส่ผู้ดีกะดักใส่ผู้ดีกะดอจะมาท่อถูกทนต่อไปนี้ขอให้ใส่เริ่มต้นกับคนใหม่ผู้ใจสูงให้ปรับปรุงตัวเองอย่าบาดเก่งทางน้องอย่ามีหมองอย่ามีเศร้าสองคนเฮามันได้ผ่านให้จดจำเป็นตำนานคอยก้าวขานจือไว้ว่าเฮาได้ห่วมแต่เงาน้องสิจำจือเจ้าไปเท่าทั่วนอใจยังเป็นความหลังที่มีคุณค่าเกินเทินเท่าขอให้เศร้าคิดถึงน้องหาจับจองเอาคนใหม่น้องบ่ดีปานใด ขอให้สายยาฝืนฝืนแล้วให้เราลืมสัญญามือคืมคืมไม่เจ้าปล่อยวางสาเป็นภาลาผลท่านผ่านไปให้มันแล้วหัวใจไม่ทั้งเป็นแป้วให้ค่ายแก้วสะเดอพี่ยาสุเสียศักดิ์ศรีสายสาตีจังอายไม่มั่งกะเราสารผู้สาวมีทั่วบ้านดีกะอุ่นกะมีหลายอย่าเสียดายน้ำนางผู้ห่างไกลไล่แล้วแน่ว่าบุญเน่าหน่อยเลยค่อยไปภาคคูขอหักอายเป็นหมู่เป็นพี่ชายห่วมทองเป็นน้องห่วมพี่ชายหักกันแบบน้องอ้ายลูกอีพ่อนอเดียวกันคอยสัมพันธ์เด้ออ๋อหอถนอมหอมใบ ขออภัยเด้ออ้ายนางขอไก่ภาคก่อนยาสกาอาวรกีดน้ำสาวผู้นี้เด้อคุณพี่ แม่นห่างเฮ กำผ้าเพ